ต่างกันโดยสิ้นเชิงอ่ะ
ส่งงานนะครับผม Yaris 1.2 กล่อง standalone นะครับ reflash จูนกล่องหลักไอ้จูนเกียร์ CVT นะครับผมอันนี้เป็นกล่อง อาจจะซ่อนๆนิดนึงถ้าเป็น Yaris 1,200นะครับ จับ FR เป็นไงถีบไหม
ที่ รู้เรื่องเลย เหมือนขับ auto torque เลย
หลังติดเบาะวะล่ะ
เออมันฮืดต่าง
ต่างไหม รถเยอะมากเลยนะครับ
เยอะ
อันนี้ความรู้สึกหลังกระตูดเราจะรู้สึกชัดมากเลยใช่ปะล่ะ
ใช่
ว่ารถมันดึง โอ้ย
รอบมันจะขึ้นไปเลยไม่
ใช่
มีตรงหน่วงล้างๆเหมือนเดิม
รถโคตรเยอะเลย แบตมือถือก็จะหมดแบตคอมก็จะหมด จะหมดทุกอย่างทุกสิ่งวันนี้ โอ้ยตาย จาก BSR นะครับผมรถใช้งาน เฮ้ยพันจูน1,200 แอมป์ได้ไง1,200 แอมป์มันจะดังดีนะ <laughs> รถมันเยอะนะเดี๋ยวมีจังหวะกดให้ดูสั้นๆแล้วกันนะครับ
นี่มันจะเดินอย่างนี้แหละ อันนี้คือลิ้นใช่ไหม
ใช่ ลิ้น มีเสียงแต่รถไม่ดึง
ยังไงนะ
ว่ามันฮืดมันหอบเสียงแต่รถมันไม่ดึงฮืดอย่างงี้ไง
ใช่ใช่
รถคันนี้ก็มีแคมเอ้ยมีลิ้น
มีฝา
มีลิ้นมีฝานะครับ สเต็ปไล่ข้าง แต่อันนี้ไล่ข้างเปิดฝานะข้างล่างไม่ทำ <laughs> นี่มีจังหวะให้กดสักนิดนะ
ไอ้นั่นคันอยากทำอยู่
ใครอ่ะ
ไอ้แบ็ค
โอ้
เปิดฝาเพราะจำเป็นต้องเปิด
ทำไมอะโกงอ่ะ
ก็โกงไงตอนนั้นน่ะที่ว่าน้ำลงไปคอยไงคอยพัง
อ๋อ
ไปตัวหนึ่งปั๊บฝามันก็สูบมันเลย ไม่ทำงาน
เรียบร้อยเลย
ใส่ฝาเรียบเลยจบเรื่องจบราวน้ำไม่เข้า
จบเลย โอ้ย
นี่จะส่งโช้คไปให้เดฟโอเวอร์ฮอนเลยเนี่ย
โอ้ย ทำไมอ่ะ
ก็มันได้แล้วอ่ะใส่มาหลายปีนะ
โอ้ยผมยังไม่ได้ฮอนเลยรถแข่ง
สปริงมันล้ามันเหมือนจะล้าเพราะเรากดสุดอ่ะ หน้ามันเริ่มจะล้าแล้ว
มีจังหวะสั้นๆนะครับ
อุ้ย
สมใจอยากแล้วใช่ไหม
มีเทอร์โบวะเนี่ย
<laughs>
โอ้ คุ้มครับคุ้มบอกเลยคุ้ม
โอ้ยรถไม่
ทำปั๊บจะหลงรัก CVT เลยเนี่ย
<laughs> ช่วงนี้โจรCVTเยอะอยู่ มันอืดอะนะ
ใช่
AF ใช้งานนะครับผม AF รอบปลายขอไม่ให้ดูแล้วกันนะครับ
รถเยอะรถเยอะ
<laughs> บางคนไม่ค่อยคิดนะจ้องแต่จะดูอย่างเดียว ถ้าสมมติลูกค้าดูมันไม่รู้เรื่องหรอก คนจูนไงดูรู้เรื่อง
รถเยอะรถเยอะ
ผมก็ไม่ได้ห่วงหรอกแต่บางทีถ้าอยากรู้จริงๆอ่ะทักมาถามเลยผมบอก
AF เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ
แต่ละคันมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วใช่ครับแต่ละคันมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ใช่
AF วิ่งเท่ากันรถก็วิ่งไม่เหมือนกัน
ท่อเดิมมันก็ต้อง AF น้อยนะ
ใช่มันก็ต่างกันไปรถมีของต่อยท่อร้านเดียวกันยังวิ่งไม่เหมือนกันเลย
ใช่
อันนี้ลอยจากร้อยครับพี่ ลอยมองไม่เห็นไม้นะ เอ้ยใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่ เสียว รถมันเยอะ แบตโทรศัพท์จะหมดแล้วเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ดีเลยแต่ทำไม S มันรู้สึกว่า S นี่ไม่ได้ช่วยเลย S ไม่ช่วยเบรกเลยนะตอนเนี้ย
เอเดมีเบรกไอเอส
เออ
โอเคนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับแบตโทรศัพท์ก็จะหมดแบตคอมก็จะหมดฝากไว้ด้วยครับจูนบาย ดั๊มพ์เพชรบุรีนะโอเคครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้สวัสดีครับ